กลับมาพบกับผมแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้อาการป่วยยังไม่หายโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชาโต้ปิ่นเกล้านะครับผิดเห็นไหมเอามาปุ๊บตา ชาโต้อะไรวะ
อินทาว
ชาโต้อินทาวน์ปิ่นเกล้านะครับผมซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมนะที่เรากำลังทำอยู่ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมแบบ low rise นะครับผมประมาณห้าชั้นนะทุกคนแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่ง เป็นฝั่งธนอันนี้เราอยู่ฝั่งธนนะก็อยู่ตรงตีนสะพานปิ่นเกล้าอ่าแต่ข้อมูลจะประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้น map ให้ดูเผื่อทุกคนเคยผ่านไปผ่านมานะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองนะทุกคนซึ่งเราทำการ paint กันชั้นล่างอย่างที่ทุกคนเห็นรูปก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีแผนที่เป็นแลนด์มาร์กนะครับผมเป็นพวกเจดีย์วัดเส้นทางต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเป็นสีเหลืองๆเทาๆนะก็จะเป็นคอนเซปต์ของที่นี่ครับส่วนชั้นสองนี่ที่เรากำลังทำอยู่ก็จะเป็นเหมือนออกจีนๆหน่อยจะเป็นแบบแนวเยาวราชเดี๋ยวเราขึ้นแบบให้นะครับทั้งสองโซนนะอันนี้จะเป็นโซนอะไรไม่แน่ใจแต่ข้างล่างก็จะเป็นตัว Lobby นะเป็นโซนต้อนรับนะครับผมก็ ไม่มีอะไรก็เพิ่งหายป่วยก็เพิ่งมาทำ ต้องไงต่อ
แต่ว่าห้องนี้อ่ะเรา paint กันสองจุด ซึ่งจุดเนี่ยด้านหลังที่ทุกคนเห็นอ่ะคือเป็นจุดแรกที่เราเริ่ม paint กัน แต่อีกจุดหนึ่งเนื่องจากผนังยังไม่พร้อม
อ่า ช่างทำไม่เสร็จ
นั่นแหละ
<laughs> โทษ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 ออกอากาศได้ไหมช่างกระทืบมาเนี่ย
ก็นั่นแหละ
โอเค ได้
เนี่ยเรียบร้อยแล้วคุยกันสรุป
เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวมาทำงานต่อกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปทำงานต่อกันเลยดีกว่านะครับแล้วไม่มีผนังหนึ่ง
โห เขียนภาษาจีนได้อย่างคล่องมือมาก
博到去我怎么样？
นี่คุณบูลลี่เหรอ นี่คุณบูลลี่คนจีนเหรอ
谢谢谢谢谢谢ครับ
เป็นคนจีนปะ
我爱问你呀
แปลว่าอะไรที่เขียน
ฮะ hotel hotel ไง ใช่ไหม รบกวนคน จีนมายืนยันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเปิด Google แล้วให้มันอ่านให้ฟัง ใส่เสียงขึ้นมาว่าอ่านว่าอะไร
แล้วก็ซิริก็จะบอกว่าแค่นี้ก็อ่านไม่ได้ไอ้ควายเอ๋ย
ใช่แล้วไอ้ควาย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก่อนกลับกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกก็คือด้านบนเราจะจะได้ภาพที่มันเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึงส่วนด้านล่างก็น้องๆก็ทำใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้อาจจะเสร็จแล้วแล้วก็มีนี่ที่ฉายเพิ่มนะครับเป็นผนังตัวด้านขวาเป็นแผนที่นะทุกคนก็วันนี้ก็จะจบประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีครับผมไป สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับเทรนเนอร์ดิว <laughs> คนเดียว อ่ะทุกคนครับวันนี้เราก็มากันอีกวันหนึ่งครับผมอัปเดตนะเรา skip time skip มานะครับมาอีกวันหนึ่งเลยซึ่งตอนนี้จะแปลกตานิดหนึ่งว่าตอนนี้เรากำลัง เริ่มทำที่แปลกตาก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ยิมชั้นห้าครับทุกคนซึ่งตอนแรกเราบอกไว้แล้วว่าเราจะมาทำผนังของผนังเยาวราชผนังที่เป็นพวกเหมือนโซนจีนนะชั้นสองอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยปัญหาบางอย่างเราก็เลย move ขึ้นมาทำชั้นห้าก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ก็เลยนี่ เรา paint ทั้งห้องเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรากำลังขึ้นได้สามผนังนะนี่ตึดึงหนึ่งตึดึงสองสามซึ่งแบบตามนี้ตึงขึ้นไหนไม่รู้ตึ๊ดแล้วก็ ผนังที่สองนะครับแล้วก็นี่ผนังที่ทำอยู่ แต่แดนอันนี้จะเป็นผนังยาวนิดหนึ่งนะทุกคนก็แต่ว่าเดี๋ยวมันมีอัปเดตเพิ่มเติมนะฝั่งนู้นแต่เดี๋ยวเราจะค่อยมาอัปเดตตอนที่เราทำกันอีกทีแล้วก็จะมีผนังที่รอ confirm จากลูกค้าอีกสองผนังก็คือพูดได้ว่าทั้งห้องจริงๆนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตค่อยว่ากัน รู้ ก็เดี๋ยวเปิดไฟก็อัปเดตทีเดียวไม่ได้เหรอ
ก็จะได้ใช้บ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวมันสั้นเกิน
ให้ทำอะไร โอ้โหพูดไปเยอะเลยนะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ จบวันแล้วนะครับสำหรับชั้นห้าของเรานะที่เป็นชั้นฟิตเนสนะครับที่เราขึ้นไว้ทั้งหมดสามผนังนะครับหนึ่ง สองและสามนะครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตอนกลางวันเหมือนเดิมครับเรามาเก็บงานสีตอนกลางวันจะดีกว่านะครับผมเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะเหลือหลายจุดมากทุกคนทั้งห้องเลยเดี๋ยวไว้ติดตามกันวันนี้ก็จบวันไว้เท่านี้นะครับสำหรับชั้นห้าของฟิตเนสครับผม
สวัสดีทุกคนเราก็กลับมาแล้วหลังจากหายไปนานมากกับผนังตรงนี้ที่เราจะมาทำกันของชั้นสองที่ชาโต้อินทาวน์เนาะก็จะเป็นผนังที่เป็นโทนเรืองเขียวเป็นผนังจีนๆต่อจากที่พี่ดิวทำฝั่งนู้นก็อันนี้ก็ขึ้นไปแล้วครบแต่ว่ายังลง detail เล็กๆน้อยๆเพราะมันจะมี detail พวกฟอนต์อักษรเอยใดเอยใช่ไหมเนาะเราก็จะขึ้นแบบให้ดูปุ๊บประมาณนี้นี่คือแบบที่เสร็จแล้วถ้าเทียบกับของที่เราวาดอยู่ตอนนี้ก็คือได้ประมาณสัก แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราแวบขึ้นมาที่ชั้นฟิตเนสสักเล็กน้อยทุกคนก็จะให้ดูผนังที่ทำเพิ่มไปแล้วที่พี่ดิวทำเพิ่มกับน้องๆแล้วเราไม่ได้เข้าก็เลยไม่ได้อัปเดตก็จะเป็นผนังหน้าห้องน้ำฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าห้องน้ำหญิงแล้วก็จะมีผนังหน้าห้องน้ำชายก็จะเป็น เป็น character ผู้ชายที่ออกกำลังกายเหมือนกันแล้วก็มีหน้าทางเข้าหน้าทางเข้าทางฟิตเนสเนี่ยแต่อันนั้นยังไม่เสร็จแล้วก็จริงๆมีผนังหนึ่งเป็นผนังใหญ่ผนังใหญ่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้จริงๆมันก็จะมีผนังรอยแตกเล็กน้อยเนื่องจากจริงๆตัวอาคารนี้มันสร้างมาสักพักแล้วตัวผนังนี้ที่ ค่อนข้างมีรอยแคกให้เขาจัดการให้เรียบร้อยก่อนเราค่อยทำทีเดียวน้องมันจะได้ผนังใช้ได้ยาวๆส่วนอันนี้ก็จะทำไปแล้วที่จะเป็น ดัมเบลเรียกว่าดัมเบลวะที่ยกน้ำหนักอันใหญ่ๆเรียงกันก็จะนี้เนาะเสร็จไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรา ชะโงกไปดูทีละจุดกันดีกว่า แช่แดนอ่ะนี่ก็จะเป็นหน้าห้องน้ำชายที่เราบอกที่มี character ผู้ชายกำลังออกกายอยู่ข้างบนที่ยังไม่เรียบร้อยดีแล้วต้องมาซ้ำสีสีเหลืองอีกนิดนึงเพราะมันจะแอบด่างๆตามนั้นค่ะ ส่วนผนังนี้ของโซนนั่งเล่นชั้นสองก็จะใกล้เสร็จแล้ว เหลือเก็บ detail เล็กน้อยเราก็เอาฟองน้ำมาตบๆถ้าทุกคนเห็นก็จะเริ่มมีความฟุ้งๆของ background เนาะริมบอกว่าให้แนะนำตัวละครลับหายจับตัวยากนิดนึง เป็นน้องคนนี้ค่ะน้องมังคุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมนาราธนากรวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมังคุดค่ะ
ขอบคุณค่ะก็จริงๆวันนี้มีหลายคนมีทั้งเวฟเมื่อกี้บอกพูดไปมีริมเนาะแล้วก็มีน้องบีตามนั้นค่ะ
สำหรับที่เราเห็นนะคะ ในตอนแรกนะคะ เราจุด mark นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เรามาเพื่อดูว่าตำแหน่งจะได้ไม่เพี้ยนค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือตัว R เราก็จะมาทั้งหมดนะคะ ก็คือจุดข้างบนของตัว R แล้วดูความหนา แล้วก็ตัว A ค่ะ
โสดไม่โสดบอกไปเลยชอบผู้ชายสเปคแบบไหน
สำหรับตัว อาร์ นะคะ เราจุดอย่างนี้แล้วก็ลากค่ะ
เราผมมาอัปเดต สวยงามแต่ว่าเมื่อกี้น้องบอกมาว่าไม่มีสีพื้น มันยังไม่เสร็จดีก็คิดว่าคงเสร็จประมาณนี้แหละตามที่ทุกคนเห็นโอเคค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้เราได้ขยับขยายมาเพ้นตรงโถงทางเดิน ฝั่งนี้เริ่มลงแล้ว มืดมากมันมองไม่เห็นเพราะว่าริมบอกว่าหาไฟไม่เจอไหนไฟกันเลย <laughs> ไม่รู้ ติดอยู่หน่อยหนึ่ง มาเพ้นกันค่ะทุกคน เริ่มเลยถือว่านี้เป็นชั้นสุดท้ายและชั้นห้าก็จบของโถงทางเดินลิฟต์นะคะโอเคเราไปดูการทำงานของเรากัน
สเปคของเรานะคะ เราชอบชอบผู้ชายที่ดูเป็นผู้ชายค่ะ ไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่า เป็นเด็กน้อยอะค่ะ ชอบคนที่ดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ต้องดูแลเราค่ะ เพราะว่าเราดูแลตัวเองได้ เนี่ยค่ะคือสเปค แล้วก็ชอบผู้ชายที่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ มันทำให้ดูมีความพยายาม ในการใช้ชีวิตดีค่ะ แล้วก็ชอบหนุ่ม ทรงโจรหน้าเข้มๆค่ะ <laughs> มีหนวดสเปคเลยค่ะ